เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะไฟสงครามและการสู้รบที่มีการปะทุขึ้นภายหลังจากที่มอดไหม้ลงแล้วไม่เพียงแค่ฆ่าชีวิตมนุษย์เศรษฐกิจหรือว่าชุมชนสังคมนะคะแต่ว่ายังเป็นการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะสงครามรอบใหม่นะคะระหว่างกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซากับอิสราเอลเมื่อนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมหาศาลอย่างภาพที่เห็นอยู่นี้ทั้งชีวิตมนุษย์ทหารและก็ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ นอกจากนี้ยังฆ่าฟันระบบเศรษฐกิจและก็ระบบสาธารณูปโภคต่างๆในขณะที่ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยรอบค่ะก็ต้องเผชิญกับความเสียหายอย่างยับเยินเช่นเดียวกัน สงครามคือการทำลายล้างพลังงานคือการทำลายล้างของสงครามที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วก็มีการลงเอยด้วยความเสียหายต่อระบบนิเวศนะคะจากการศึกษาวิจัยหลายชิ้นก็พบว่าภัยสงครามส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างชัดเจนทำให้หลากหลายสายพันธุ์ทั้งพืชและก็สัตว์ท้องถิ่นต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์จำนวนมาก ในบางกรณีค่ะการทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดจากยุทธวิธีทางทหาร อย่างเช่นในช่วงสงครามเวียดนามกับกองทัพสหรัฐมีการฉีดพ่นสารเคมีอันตรายต่างๆเพื่อทำลายต้นไม้ใบไม้ตามแนวป่าเพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้เหล่านี้นะคะเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันให้กับฝ่ายตรงข้ามได้เพราะฉะนั้นชาสารเคมีต่างๆที่มีการฉีดก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศและก็สุขภาพของมนุษย์ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะยังมีผลวิจัยพบว่าผลกระทบทางอ้อมของสงครามที่เกิดขึ้นจากการสู้รบคือการกอบโกยหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเพื่อหาเป็นทุนในการดำเนินสงครามต่อนี่จึงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนทั้งจากผลงานวิจัยและภาพที่เห็นว่าสงครามไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่งผลต่อการทำลายล้างชีวิตมนุษย์เท่านั้นแต่ธรรมชาติก็โดนลูกหลงไปด้วยและในที่สุดนะคะผู้ที่แพ้สงครามก็คือโลกของเราที่เป็นที่พึ่งพาอาศัยค่ะ